อ่าบอกเลยว่าโชว์เมื่อกี้ของพี่ๆเนี่ยจัดเต็มกันมากๆเลย เริ่มเริ่มอยากรู้จักพี่ๆเขามากขึ้นแล้วเนี่ยค่ะว่าพี่ๆวง Purplecat เนี่ยจะเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไง งั้นถ้าใครอยากคุยกับเรานะคะ inbox มาเลยค่ะทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า Music Station ค่ะ
ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ อยากให้เราแล้วก็พี่ๆทำอะไรเนี่ยก็บอกกันมาได้เลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้เรามาให้พี่ๆเขาแนะนำตัวกันก่อนดีกว่าค่ะ
อ่า
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ พวกเรา Purplecat นะครับ ผมม่อนครับ
ผมปาล์มครับ
อ่า
เย้
บอกเลยว่าวันนี้เนี่ยมีคำถามมาถามพี่ๆแบบเต็มอิ่มมาก
จัดเต็มเวอร์
ครับ
พี่ๆพร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมครับ
โอเคเริ่มคำถามแรกกันเลยดีกว่าค่ะ
โอเค
เห็นว่าพี่ๆเนี่ยปล่อยซิงเกิลกันมาบ่อยแล้ว อยากรู้ว่าซิงเกิลใหม่เนี่ยพี่ๆรู้สึกยังไงบ้างคะ
อือหือ ก็รู้สึกยังไงดี รู้สึกรู้สึกตื่นเต้นครับ
อ่า
ดีกว่าเนาะรู้สึกตื่นเต้น
ที่ได้ทำเพลงแบบใหม่ๆบ้าง
อ่
อ่า
อ่
ครับ
า
ครับ
า
เพราะว่าปกติจะทำเป็นเพลงสองภาษาครับ
โอ
อ๋อ
้
แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นเพลงเศร้าเพลงแรกหรือเปล่าคะ
ซึ่ง
ก็
ไม่ใช่ครับ ปกติแล้ว Purplecat จะเป็นจะเป็นเพลงเศร้าเป็นพื้นฐานอยู่แล้วครับ
อ๋อ
อืมแล้วก่อนหน้านี้ที่ทำสองภาษานี้ทำคู่กับภาษาอะไรคะ
จะออกฮาไหมหรือยังไงดี
อ่ะ
ญี่ปุ่นหยุนปี้อย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ใช่ครับก็จะเป็นเป็นครึ่งไทยครึ่งอังกฤษครับ
อ๋
อ่
ส่วนมาก
อค่ะ
า
แล้วก็คำถามต่อไปนะคะ คอนเซปต์เพลงนี้เป็นยังไงคะ แล้วก็เป็นเพลงแบบแนวไหนอะไรอย่างงี้
ก็คอนเซปต์เพลงนี้นะครับเป็นเพลงเศร้าเล่าเรื่องสถานการณ์ของของความรักที่มันมันถึงเวลาที่เราจะต้องบอกลากัน แต่ว่า
อ๋อ
ทั้งๆที่เรายังรักกันอยู่ครับแต่ว่ามันถึงเวลาที่เราต้องตัดใจเพื่อเพื่อกลับมารักตัวเองแล้ว
อืม
ใช่ครับใช่
อืมแล้วเนื้อหาเพลงนี้เราแอบซ่อนใครไว้อยู่หรือเปล่า
เพื่อนครับ
เพื่อนครับ
เอาเพื่อน
เพื่อน
อ่าเพื่อน
มาตอบพร้อมกันเชียวเพื่อนครับ
เพื่อน
ใช่เพราะว่าจริงๆเพลงนี้นะครับก็คือเขียนจากเรื่องจริงแล้วก็เป็นเรื่องของเพื่อนๆเราเองก็คือในกลุ่มของม่อนกับปาล์มอะเราก็จะมีแก๊งเพื่อนเราที่ที่เขาคบกันแล้วเราก็เป็นคนเอาเรื่องเขามาเขียน
อ่
อ่
ครับ
า
าเพลงนี้เนี่ยร่วมงานกับใครบ้างไหมคะ เห็นว่าได้มีเนื้อกับพี่โต้แนปอลีนด้วย
ครับก็จริงๆเพลงนี้เราเราเขียนกันมาก่อนเนาะแล้วก็พี่โต้นะบลีนครับจะเป็นคนช่วยช่วยเขาเรียกว่าอะไรช่วยขัดเกลาให้มันให้มันเข้าเข้าที่เข้าทางมากขึ้นครับ
อ๋อ ช่วยดูอ๋อ แล้วเพลงนี้แตกต่างจากเพลงอื่นยังไงบ้างคะ
แตกต่างจากเพลงอื่นตรงที่อย่างแรกเลยเพลงนี้เป็นเพลงภาษาไทยล้วน
ไทยล้วน
ใช่ครับแล้วก็มันจะบอกว่าไงดีเรามีโปรดิวเซอร์คนหนึ่งที่มาช่วยเติมสีให้
อ๋อ
Purplecat มีเฉดหนึ่งครับก็คือพี่ฟุ้ง
อ๋อแล้ว
Better Weather
ตัว เอ็ม วีหรือว่าตัวเนื้อเพลงอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
มีอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามาจากเพลงอื่นๆบ้างไหมคะ
ก็จะบอกว่าไงดีเพลงนี้ จริงๆแล้วมันเป็นเพลงที่ ม่อนกับปาล์มเนี่ยครับทำขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่าเรา happy กับกับภาพรวมของเพลงแล้วเราก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของหลายๆคนซึ่งข้อดีของเพลงนี้คือเราได้มุมมองจากคนใหม่ๆเช่นผู้กำกับเช่นโปรดิวเซอร์อะไรพวกนี้ครับ
หน้าที่ เพราะว่าปกติพวกเราจะทำทุกอย่างเองหมดเลยครับ ทั้งปกเพลงทั้งแบบ
ใช่ครับ
อ๋อ
เอ็ม วี ไงครับ
เออแล้วตอนร่วมงานกับพี่โต้กับพี่ฟุ้งนี่สนุกไหมคะแบบพี่เขาดุหรือเปล่า
สนุกมากเลยครับ
สนุกมากเลยครับเพราะว่าเราเราได้เหมือนได้ปรับจูนมีความเข้าใจบางอย่างเกิดขึ้นแล้วก็พี่โต้ก็เขียนเนื้อได้ได้ได้ตรงใจพวกเรามากๆส่วนพี่ฟุ้งเนี่ยก็ ก็เป็นโปรดิวเซอร์ประจำ Purplecat อยู่แล้ว
ใช่ครับ
อ๋อ
ทั้งสามซิงเกิลที่เราปล่อยไปเป็นพี่ฟุ้งดูแลครับซึ่งเพลงนี้ก็เป็นเพลงไทยที่พี่ฟุ้งน่าจะถนัดอยู่แล้วแล้วก็สื่อสารมันได้ดีมากครับ
ใช่ใช่ใช่
ใช้เวลาทำนานไหมคะเพลงนี้
ใช้เวลาทำไม่นานเนาะเพลงนี้
ไม่ไม่นาน
ไม่นานเลยครับ
อืม
เพราะว่าปกติอ่าพวกเราจะทำเป็น beat ขึ้นมาแล้วก็เป็นเนื้อร้องไปเลยเนาะ
อ่
ใช่ใช่
แต่ว่ารอบนี้เราทำแค่แบบเขียนง่ายๆเป็นโครงครับแล้วก็ปล่อยให้พี่ฟุ้งทำเลยครับ
า ไปให้พี่ฟุ้งทำไปเลยแต่ว่าเพลง
อ่า
อ่าใช่
นี้ออกมาดีมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ใช่แอบเห็นพี่ๆใน เอ็ม วี กันด้วยเลยอยากรู้ว่าตอนถ่าย เอ็ม วี เนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างคะตื่นเต้นหรือเปล่า
รู้สึกง่วงครับ
หนาวครับ
<laughs> ก็จริงๆไม่ได้ตื่นเต้นนะเพราะว่าเพลงนี้ครับเรา เราแสดงแบบเป็นส่วนเติมเต็มในใน เอ็ม วี เฉยๆครับ
อ่า
อ่า
อยากรู้ว่า เอ็ม วี เนี่ยเล่าเรื่องยังไงบ้างคะแบบตรงตามที่เราแบบมีแบบจากเพื่อนมาหรือเปล่า
จริงๆเราไม่ได้มีแบบแผนเนาะ
ก็ เอ็ม วี เพลงนี้ไม่ไม่ได้ไม่ได้อิงจากเรื่องของวงของเพื่อนวงเพื่อน
อ๋อ
ใช่
คนในวงอ่ะแต่ว่าเป็นเป็นมุมที่ผู้กำกับครับเขาเขา create ขึ้นมาก็จะเป็นเล่าถึง วันเกิดปีนี้ที่ปีที่แล้วเราฉลองด้วยกันแต่ว่าปีนี้กลายเป็นเราคนเดียวที่ฉลองด้วยตัวเอง
โอ้หนูเศร้านะหนูสามารถร้องไห้ได้เลยตอนนี้อ่ามาที่คำถามแบบจอยๆบ้างว่า
เศร้ามาก อ่า
อยากรู้ว่าพี่ๆเนี่ยมีไอดอลเป็นใครคะแล้วก็เพราะว่าอะไรเอ่ย
อ่า ไอดอล ก็ของผมก็จะเป็นตอนนี้ก็จะชอบเกาหลีครับก็จะเป็น ดี พี อาร์ เอียนครับ
อืม
อ๋อแล้วตอนนี้เนี่ยใครเป็นผู้กำกับ เอ็ม วี ให้นะคะ
ผู้กำกับคือครีเอทีฟของ SPICYDISC ครับคือพี่นิว ครับ
อ่า
ยังไม่รู้ไอดอลของพี่เปา
ไอดอลไอดอล
กำลังกำลังอึ้งอยู่ครับ ครับก็ จริงๆชอบเกาหลีทั้งคู่อยู่แล้วครับผมก็จะชอบแก๊ง
อ่า
ดี พี อาร์ เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้เขาแยกก็เป็นดาบินครับ ดาบินดี
อ๋อ
พี อาร์ Live ครับ
แล้วถ้าทำเพลงอีกเนี่ยอยากทำเป็นแนวไหนบ้างคะ
ก็จริงๆ Purplecat เราเราไม่ได้ base กับ แนวเพลงแนวเดียวเนาะเราพยายามจะค้นหาอะไรใหม่ๆเรื่อยๆครับแล้วก็
อ่า
คิดว่าจะเป็นการทดลองแล้วก็จะมีอะไรใหม่ๆให้ฟังเรื่อยๆ ครับ
ก็รอติดตามชมผลงานเพลงใหม่ๆ
ใช่
คิดว่า process ในการทำเพลงนี้อะค่ะ อะไรเป็นส่วนที่ยากที่สุดคะ
ส่วนที่ยากที่สุดอ่ะของพี่ปาล์ม
ผมว่าส่วนที่ยากที่สุดคือเวลาครับ
อืม
เวลาที่แต่ละคนจะมาอัดแล้วก็ทุกอย่างมาผสมกันรวมกัน มันมันยากตรงใช้เวลานานนิดนึงเนาะเพลงเนี้ย เพราะว่าปกติเราปล่อย
อืมอืม
สองสาม เดือนครับ เพลงหนึ่งแต่ว่าเพลงนี้ห้าหกเดือน
อ๋อ
เพราะว่าเพลงนี้เป็นเป็นเพลงแรกครับที่ Purplecat ไม่ได้ทำแค่สองคนเนาะแล้วก็เป็นเพลงแรกที่เราใช้นักดนตรีจริงๆที่มาเล่นให้เพลงนี้ครับ
ใช่
อ่าแล้วพอเป็นเพลงไทยล้วนนี่ตื่นเต้นไหมคะแบบยากหรือเปล่ายากกว่าเพลงแบบสองภาษาไหมคะ
มันก็มีความยากในระดับหนึ่งตรงที่ส่วนตัวผมนะผมรู้สึกว่าภาษาไทยมันมันมีเมโลดี้อยู่ใน
มัน
อ่
ตัว
อ่า
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเมโลดี้มันเปลี่ยนมันอาจจะทำให้ความหมายของภาษาไทยเปลี่ยนได้
า
แล้วอันนี้เป็นเพลงไทยเพลงแรกก็เลยอยากรู้ว่าทำไมที่ผ่านมาถึงชอบทำเพลงเป็นแบบสองภาษาอะค่ะ
เพราะว่าใจหนึ่งเราเราอยากอยากทำเป็นอยากทดลองเป็นแนวอินเตอร์ด้วยครับแล้วก็อีกใจหนึ่งรู้สึกว่าภาษาอังกฤษมันเป็นภาษาที่มันซื่อตรงดีอ่ะมันมันใช้คำแล้วความหมายมันตรงเลย
อ๋อค่ะ
อืม
ใช่
ค่ะคือตอนนี้เนี่ยเราก็รู้จักพี่ๆกันในฐานะแบบ artist แล้วอยากรู้ว่าในฐานะเพื่อนกันบ้างอยากให้รีวิวว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไง <laughs> เอาแบบ
อ่ะ
real ๆเลย
เอาเอาเรียวๆ
ใครก่อน
<laughs> เอา
อ่ะ ก่อนเลย
ถ้ารีวิวปาล์มในฐานะที่เป็นเพื่อนกันใช่ไหมครับก็ปาล์มจะเป็นคนที่ง่ายๆชิลๆ
อืม
ประมาณนั้นแล้วก็เป็นคนที่ชอบอะไรที่แบบสนุกสนุกใช่ประมาณนั้น
ก็ของม่อนใช่ไหมครับรีวิว ก็จะเป็นคนที่มีความเป็นระเบียบครับ มีแบบแผนที่ต้องการแล้วก็ทำตามนั้นเลย ประมาณนี้ครับ
อ๋อแล้วก็ชอบขั้นตอนไหนในการทำมากที่สุดคะของเพลงนี้
ของเพลงนี้
เอาแบบ the best favorite
ผมว่าผมชอบตอนที่เราคุกอยู่ในสตูด้วยกัน
อ่า
รู้สึกว่ามันได้ใช้ความคิดร่วมกันครับ แล้วก็
อืม
ได้สร้างสรรค์ผลงานแหละ
อ่าใช่ใช่เหมือนกันครับรู้สึกว่าตอนตอนอยู่ในสตูคือมันเหมือนว่าเรามารวมทีมกันแล้วเราทุกคนมีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือทำให้เพลงมันมันสื่อสารออกมามากที่สุด
อืมแล้ว
อ๋อ
ใช่ครับ
แล้วตอนอยู่ในสตูนี่อยู่กันนานไหมคะแบบอยู่กันถึงกี่โมงเช้าเลยหรือเปล่า
แล้วแต่เพลงครับ
ก็เรื่อยๆครับก็เรื่อยๆจนจนจนกว่าเราทุกคนจะโอเค
ใช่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 
ใช่
อันนี้หนูสงสัยที่สุดแล้วว่า
อืม
ทำไมพี่ๆถึงตั้งชื่อวงเป็น Purplecat ค่ะ
เพราะว่าเราทั้งสองคนครับเป็นเป็นทาสแมวแล้วก็ผมรู้สึกว่าสีม่วงมันมีความมีหลายเฉดของตัวมันเองครับแล้วก็จะแบบมันก็จะมีความเศร้าสีม่วงมันเศร้าก็ได้สีม่วงมันสนุกก็ได้
อ่า อ่า
มันก็เหมือนแมวที่บางอารมณ์ของแมวเราก็เล่นได้บางอารมณ์ก็เล่นไม่ได้ครับ
อ่าก่อนจบเบรกเนี่ยอยากให้พี่ๆบอกเนื้อเพลงที่ตัวเองชอบมาค่ะจากเพลงนี้เอาแบบเนื้อท่อนที่ชอบที่สุดเลยหนึ่งเพลง
อืม
เพลงอะไรก็ได้แหละครับ
เอาเพลงนี้
หนึ่งหนึ่งท่อนค่ะของเพลงนี้
อ่
ที่ชอบ
ของเพ
า
ที่สุด
ลงนี้
คิดหนัก
เอาของกันแล้วกันดีกว่า
คิด
กำลังกำลังเรียงเนื้อเพลงอยู่
ไม่เอาท่อนที่ตัวเองร้อง
ของผมถ้าถ้าของผมผมจะชอบท่อนแรกเลยครับที่บอกว่า
อ่า
เราก็รักกันใช่ไหมดูเหมือนว่ามันไม่ใช่
อ่า
อันนี้คือมันอธิบายทุกอย่างแล้วว่าสถานการณ์ตอนเนี้ยมันมันรักไม่เท่ากัน
อืม
ของผมชอบตอนอ่าท่อนแรปครับ ตอนท่อนหรือเป็นที่ฉันเองที่ไม่ได้ครึ่งเท่าเขา
ถู
อื
ก็
ม
ก
คือจะรู้สึกว่า
อ่า
จุกอกฮะ
เราเป็น loser หรือเปล่า
โอ
อ่ามันมีการเปรียบ้เทียบ
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วทำไมถึงชอบแรปคะพี่ปาล์ม
คือเมื่อก่อนผมฟังทุกแนวเลยครับ แล้วก็พอจะมีช่วงหนึ่งที่ฮิปฮอปบูมเนี่ยครับ
อืม
ผมรู้สึกว่ามันมันสนุกกว่า อี ดี เอ็ม อ่ะมันมันมีจังหวะที่เราสามารถโยกไปกับมันด้วยเงี้ยครับ
อ่า แล้วพี่ม่อนชอบแรปใช่ไหมคะ แล้ว เอ้ย พี่ปาล์มชอบแรปแล้วพี่ม่อนเนี่ยรู้ตัวตอนไหนคะว่าชอบร้องเพลง
เอาจริงๆไม่เคยรู้ตัวเลยครับว่าว่าตัวเองชอบร้องเพลงแต่ว่าพอเราเราเป็นคนเล่นดนตรีมาก่อน แล้วก็พอเราเล่นไปแล้วมันไม่มีคนร้องครับก็เลยต้องร้องเอง แล้วก็พอเราร้องไปเรื่อยๆ เราก็รู้สึกว่าเราสามารถดีไซน์สิ่งที่เราอยากจะ present คำร้องออกไปได้
อ่าฮะ
ตอนนั้นแล้วที่รู้สึกว่าชอบร้อง
อ่าแล้วทำไมถึงมีวงนี้ขึ้นมาคะใครเป็นคนแบบต้นคิดว่าแบบอยากทำวง
จริงๆเป็นม่อนครับเพราะว่าตอนแรกเราจริงๆม่อนกับปาล์มอยู่มหาลัยเดียวกันแต่ว่าเราไม่เคยเจอกันเลยแต่ว่าเราเป็นวงที่ประกวดมาใช่แล้วก็ตอนนั้นอ่ะผมก็ประกวดแล้วรู้สึกว่าเราอยากจะไปในทิศทางแนวเพลงที่เราชอบก็เลยลองออกมาทำเองครับ
อ่า อ่าแล้วใช้เวลารวมตัวกันนานไหมคะ
ไม่นาน
ไม่นานครับ
ประมาณ สองสาม วันครับ
สองสามวันคือได้มาเลยเป็นวง Purplecat เลยค่ะ
คือ Purplecat มันเป็นม่อนมาก่อนเราทำ cover ทำเพลงมาก่อนครับแล้วก็
อ๋อ
พอดีปาล์มเป็นเป็น เอฟ ซี ท่านหนึ่ง
อ่
อ่า
อ่า
า
อ่า
ใช่แล้วก็พอได้เจอกันเนี่ยก็เลยปาล์มก็เลยชวนแบบมาทำเพลงสักเพลงไหมแล้วก็พอมาเจอกันเนี่ยครับแล้วเราได้ทำเพลงด้วยกันก็รู้สึกว่ามันมีความคลิกกันบางอย่างก็เลยชวนมาเป็นดูโอเลย
อืม แล้วเริ่มเข้าวงการมาได้ไงคะ
อันนี้อันนี้เราเข้าหรือยังครับ
เข้า
ก็
เข้าแล้วค่ะ
เอ่อเริ่มยังไงดีไหมก็คือเราก็ปล่อยเพลงของเรามาเรื่อยๆครับแล้วก็พอดีมีทีม scout ก็คือพี่ต้นนบลีนพี่ฟุ้งเบเทอร์เวเทอร์แล้วก็พี่หยาง
อืม
พี่หยางมูเวียนครับ
โมวี่ ใช่ครับมาติดต่อเราว่าอยากรู้จักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนัดคุยกันสักรอบหนึ่งครับแล้วก็มาถึงจุดนี้ครับ
ตื่นเต้นไหมคะตอนเขาทักมา
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
เพลงแรกของวงคือเพลงอะไรคะ
เพลงแรกของวงจริงๆชื่อเพลงว่ายังมีฉันครับซึ่งตอนนั้นยังไม่มีปาล์มเลยเป็นม่อนคนเดียว
อื
อ่ะ
ม
ใช่
ก็คือคงไม่เหงาอ่ะ
แต่ว่าถ้าถ้าในนามดูโอก็จะเป็นเพลงคงไม่เหงาครับ
ถ้าเป็น
อื
อืม
ม บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยได้ความความรู้จักกับพี่ๆไปเยอะมากแบบเต็ม่อิ่มเดี๋ยวพี่ๆเขาเนี่ยจะ
ใช
energy drop เดี๋ยวพี่ๆเขาจะเหนื่อยจะเบื่อ เราต้องพาพี่ๆเขาไปเล่นเกมให้มันกระปรี้กระเปร่าหน่อย
เออต้องแบบเพิ่ม energy กัน
ใช
ได้เลยครับ
ขึ้นมาห่น่อย
ได้เลยครับ
แต่ว่าเดี๋ยวให้พี่ๆเขาไปพักก่อน เพราะว่าเล่นเกมเนี่ยต้องใช้ energy เยอะมาก
ใช่ค่ะ
โอเค งั้นเราให้พี่ๆเขาไปพักกันก่อนดีกว่าค่ะ
อ่ากลับมาที่เบรกสุดท้ายของพวกเราแล้วนะคะ ก็มีเกมสนุกๆ อย่างที่บอกเอาไว้ว่าให้พี่ๆ
ใช
ได้เล่นกัน
่
นั่นก็คือเกม Purple Cat Challenge ฉันชอบจุดๆๆนั่นเองค่ะ
Purple Cat Challenge ฉันชอบจุดจุดจุด โดยที่เกมนี้นะคะ เล่นง่ายมาก ๆ เลย คล้าย ๆ กับเกม This or That พี่ๆเคยเล่นเกม This or That มาก่อนไหมคะ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยครับ
อ่า
อ่า
พี่ๆจะมีเวลาตอบพวกหนูแค่ สาม วิเท่านั้น แต่ว่าต้องตอบให้ตรงกันนะคะ พวกหนูจะได้รู้ว่าพี่ๆเนี่ยใจตรงกันหรือเปล่า
ใช่ ก็คือแบบจะมีคำถามเช่นแบบทีมกินผักหรือว่าทีมกินเนื้อ แล้วพวกหนูก็นับ สาม สอง หนึ่ง ให้พี่ๆ ได้เลือกกัน
ใช่
วัดความแบบใจตรงกันหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ พร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยัง
พร้อมครับ
พร้อมนะครับ
โอเค งั้นหนูเริ่มเลยนะ
มา
ระหว่างทะเลกับภูเขาค่ะ สามสองหนึ่ง
สามสอง
ทะเลครับ
ทะเล
เฮ
อ่า
้ ย
ทำไมถึงเป็นทะเลคะทั้งคู่เลย
ผมชอบเล่นน้ำครับ ชอบความเย็นมากกว่า
อ๋อ
ผมเอ่อเกิดเมืองเหนือครับ มีแต่ภูเขาก็เลยชอบ
อ๋อก็เลย
อ่
ทะเล
ชอบทะเล
อ่
อ่า
า
า
ต่อไปบ้างค่ะ กลางวันหรือกลางคืนสามสอง
สามสอง หนึ่ง
กลางคืนครับ
กลางคืนครับ
อ้า
เฮ้ย
ทำไมถึงเป็นกลางคืนคะ
ตอนเช้าไม่น่าตื่นครับ
<laughs>
<laughs> ใช่ครับเพราะรู้สึกว่ากลางคืนมันเป็นเวลาที่ที่สมองเราแล่น
อ่า
อ่า
แปลว่าชอบทำงานตอนกลางคืนใช่ไหมคะทั้งคู่
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ครับผมรู้สึกว่ากลางคืนมันเป็นเวลาของเราครับ
เลยไหมคะ
เราได้อยู่กับตัวเองมากที่สุด
อ่
อ่า
อืม
า
ต่อไปนะคะ ของหวานหรือของคาวคะ
สามสอง
สามสองหนึ่ง
ของคาวครับ
ของคาวครับ
เฮ้ยสามข้อติดแล้วนะ อ่าทำไมถึงชอบของคาว
เพราะเพราะว่าอะไรคะ
หิวครับ หิว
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 ผมรู้สึกว่าของคาวมันมันกินได้เรื่อยๆครับ แต่ถ้าของหวานกินเยอะๆมันเลี่ยน
อ่
ใช่ครับ
อ๋อ
า ก็เลยไม่ชอบของหวานเลย
ชอบครับ
อ่า
ชอบครับ แต่ชอบของคาวมากกว่า
อ่
อ๋อก็คือถ้า
อ่า
า
วัดกันก็คือกินของคาวดีกว่าอย่างนี้อ่า
ใช่ครับ ใช่
อ่า ต่อไปมาเป็นโทนสีกันบ้างดีกว่าค่ะ ระหว่าง colorful กับ minimal ค่ะ สาม สอง
หนึ่ง
มินิมอลครับ
มินิมอลครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมถึงชอบ minimal คะ
ใจตรงกันแบบสุด
พอรู้สึกว่าไม่รู้ว่าพอพอเราเราเราอยู่กับสีมินิมอลแล้วมันเป็นตัวเองมากกว่า
ใช่ครับ
อืม
ครับ
แล้วปกติชอบสีอะไรกันบ้างคะ
จริงๆก็ชอบสีขาวดำทั่วไปเลยครับ
ขาวเทาดำครับ
ขาวเทาดำ
ๆอืม
อืมแปลว่าออฟฟิศเราส่วนใหญ่จะเป็นขาวเทาดำ
แบบก็คือแบบนี้เลยไหมคะ
แบบนี้เลย
ใช่ครับแบบนี้เลย
อ่า
ก็
คุมโทน
ก็ครับ
ครับ
ต่อไปค่ะ ดูหนังหรือฟังเพลงคะสามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่ง
ฟังเพลงครับ
ทั้งคู่ครับ
ทั้งคู่อ่ะเอา
อ้าว
จริงๆก็ทั้งคู่แหละ
ทั้งคู่ก่อนละกัน
อ่า
ทำไมถึงทั้งคู่คะ
ผมรู้สึกว่าการดูหนังมันมันได้อะไรบางอย่างที่จะมาเขียนเพลงได้
อ๋อ
ครับ
พี่ปาล์ม
แล้วพี่ปาล์ม
ก็ทั้งคู่อ่ะฟังเพลงอ่ะ
ก็ถ้าฟังเพลงเราเราก็จะเป็นเหมือนกันเราเราได้ฟังอะไรที่มันหลากหลายแล้วก็เป็นวัตถุดิบที่ดีที่เราแบบ
เออ อืม
เห็นว่าช่วงนี้เพลงมันเทรนไปทางไหนอะไรยังไงครับ
ใช่ครับผมชอบฟังเพลงเพราะว่าผมจะชอบเข้า YouTube แล้วฟังศิลปินหน้าใหม่ <laughs> ช่วงศิลปินหน้าใหม่แล้วก็ฟังไปเรื่อยเลยครับว่าแบบเฮ้ยมีใครแบบทำเพลงอะไรยังไงกันบ้างเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
ครับ
แล้วเพลงที่ฟังนี่ชอบเพลงไหนไหมคะ
อะไรนะครับ
ชอบฟังเพลงแบบไหนคะเวลาฟังเพลง
ชอบฟังเพลงไหนเป็นพิเศษวะ
ผมฟังทุกแนวเลยแต่ว่าถ้าถ้าที่ที่สบายใจที่สุดผมจะฟังแจ๊สครับ
อ่า
พี่ปาล์มล่ะคะ
สปุกนิกปาปิยองเฮ้
<laughs> ผม จริงๆมันจะมีหลายช่วงครับฟังฟังทุกแนวแหละแต่ว่าถ้าช่วงขับรถหรือว่าเดินทางไกลถ้าขับรถเฉยๆไปนู่นไปนี่ใกล้ๆผมจะชอบฟังฮิปฮอปพวก อาร์ แอนด์ บี เกาหลีครับ
อ๋อ
แต่ว่าฮิปฮอปของ ฝั่ง อเมริกาก็ฟังก็ฟังแต่
อ่า
แต่จี้รู้ไหมว่าวิวชอบฟังเพลงอะไร
ว่าถ้าไปไกลๆอ่ะ
ชอบฟังเพลงจะได้บอกลาสักที
น่
ไม่น่า
เอ้
า
เชื่อ
ย
Purplecat น่า โอเคต่อดีกว่าระหว่างช้อปปิ้งกับกินค่ะ สาม
สามสองหนึ่ง
สอง
ช้อปปิ้งครับ
ช้อปปิ้งครับ
ทำไมถึงชอบช้อปปิ้งล่ะคะ
มันสนุก
อ่
อ่า
อ่
ใช
า
า
่
เรารู้สึกว่าเราได้ของใหม่มาเข้าตัวเอง
เออ
เออ
เรื่อย
แล้วส่วนใหญ่จะช็อปอะไรคะเสื้อผ้าหรือว่าอุปกรณ์ทำเพลงหรือว่า
น่าจะทุกหมวดหมู่นะ
ๆอ่ะ
ทุกอย่างเลย
<laughs> อะไรที่เซลล์เงี้ยสิบสองสิบสองครับ
ใช่ครับ
อ่า
แล้วต่อไปค่ะ introvert หรือ extrovert คะสามสองหนึ่ง
สามสอง
extrovert ครับ
introvert ครับ
เอ้ย
เฮ้ย อันนี้ไม่เหมือนกันแล้วนะ
เอาเอา introvert ก่อนค่ะ
ผมเปลี่ยนไปทั้งคู่ได้ไหมผมรู้สึกว่าบาง <laughs> บางอารมณ์เนี่ยครับผมรู้สึกว่าเราอยากอยู่กับตัวเองเพราะว่า
อ่า
เวลาอยู่กับตัวเองชอบชอบแบบทบทวนชอบคิดอะไรเยอะแต่ว่าบางอารมณ์ที่เราเมื่อเมื่อเราอยู่กับตัวเองนานมากๆเราอยากเจอคนแบบมันมันจะเหมือนจะจะไม่มีตรงกลางมันจะซ้ายกับขวาเลยสมมุติว่าเราเราอยู่ตัวเองมากพอปุ๊บเราอยากแบบปะทะแบบเข้าสังคมสนุกสนานไปเลยแต่ว่าพออยู่กับสังคมเสร็จแล้วเราก็แบบพอละเราขออยู่กับตัวเองดีกว่าอะไรประมาณนี้ครับ
อ่า อ่า อ๋อ
อืม
ของผมก็ชอบความสนุกสนานครับต้องต้องอยู่กับเพื่อนตลอดเวลาแต่ว่าจริงๆมีมุม introvert นิดหน่อย
อ่า
นั่นแน่
นานๆที นานๆทีจริงปีหนึ่งเนี่ยเป็นครั้งเดียวสองครั้งอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืมแล้วถ้าให้เลือกระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้องเนี่ยจะเลือกอะไรคะสาม
สามสองหนึ่ง
รุ่นพี่ครับ
รุ่นน้องครับ
เอ้ย
อุ้ย ไม่เหมือนกันสองข้อสามข้อแล้วนะ ทำไมถึง
อ่ะ เริ่มก่อนเอาเอา
เออ
อ่า จริงๆถ้าเรารู้สึกว่าเราดูแลตัวเองได้อะครับ
อืม
ผมก็จะรู้สึกว่าผมชอบรุ่นน้องมากกว่าเราจะได้ดูแลเขา
อ
เขิน
อือหื
่า
อ
เขิน
ส่วนผมนี้ชอบรุ่นพี่เพราะว่าผมรู้สึกว่าจะพูดว่าไงดีอะเราเรายังดูแลตัวเองไม่ได้ แล้วก็เราอยากมีเราอยากมีสักคนหนึ่งที่ที่ไกด์เราได้ เช่นแบบพอพอเป็นรุ่นพี่เขาอาจจะมีประสบการณ์บางมุมที่ที่เรายังไม่เคยมีแล้ว
อ่า
แล้วเขาอาจจะแบบได้แลกเปลี่ยนกับเราแล้วเราเราชอบแบบนั้นมากกว่าครับ
อ่าข้อต่อไปนะคะ ขี้อ้อนหรือว่าโดนอ้อนคะสามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่ง
ทั้งคู่ครับ
โดนอ้อนครับ
อ่ะพี่ปามก่อน
พี่ปาม
จริงๆผมเป็นหนุ่ม introvert นะบอกแล้ว
<laughs> ไม่น่าเชื่อ
ก็คือมันจะมีบางมุมนั่นแหละครับที่เราก็อยากได้คนอ้อนเวลาเราแบบ
อืม
รู้สึก fail รู้สึกไม่ดีในวันนั้นเนี่ยครับ
อือหือส่วนผมนี้
พี่มัน
ทั้งคู่เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันมันควรจะ balance กัน เช่นแบบถ้าเราโดนอ้อนปุ๊บเราก็ต้องเราก็ต้องอ้อนเขากลับบ้าง ใช่เพื่อเป็นการแบบให้มันเท่ากัน
อืม
อ่าแล้วระหว่างพักผ่อนชิลๆกับออกไปเที่ยวแบบ adventure จะเลือกอะไรคะสามสองหนึ่ง
ชิลๆครับ
ออกไปเที่ยวครับ
อ่าเริ่มจากพี่ม่อนก่อนบ้างดีกว่าค่ะ
เพราะว่าผมเป็นคนชอบบรรยากาศที่ที่มันชิลๆแล้วก็ผมเป็นคนชอบนั่งคุยกับคนแบบ
อ่
แบบ
อ่า
ในเรื่องที่มัน
า
deep talk เรื่องที่มันซีเรียสใช่ครับ
อ่า
ของผมก็คล้ายๆกันครับแต่ว่าผมจะออกไปกับเพื่อนที่แบบว่าสังสรรค์ก็เลยชอบ
อืม
อืม
เที่ยวที่มันแบบ
สนุกสนุกแบบ
ใช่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 
ตะลุยตะลุยอ่า
โหเต็มอิ่มมาก
เต็มอิ่มมากวันนี้ก็คือแบบสนุกสุดๆ joy มากๆ
ใช่
พี่ๆ joy กับพวกหนูไหมคะ
จอยครับ
joy ครับสนุกค่ะ
มากๆเลยครับ
ก็ขอบคุณพี่ๆมากๆเลยนะคะเดี๋ยวให้พี่ๆฝากผลงานกันหน่อยดีกว่าค่ะ
ครับก็ตอนนี้นะครับเพลงจะได้บอกลาสักทีนะครับของพวกเรานะครับปล่อยแล้วนะครับที่สตรีมมิ่งทุกช่องทางนะครับแล้วก็ YouTube SPICYDISC ครับ
ครับแล้วก็ตอนนี้มี challenge ให้ไปแต่งแรปสดใน
อ่า
อ่
TikTok เนาะ
ครับแล้วก็ติดตามพวกเราได้ที่
า
purplecat dot official นะครับทุกช่องทางครับผม
อ่าขอบคุณพี่ๆมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าน่าเสียดายมากที่วันนี้เนี่ยหมดเวลาของเราเราแล้วค่ะในรายการ Idol Chit Chat นะคะ รายการที่จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาคุยกับแขกรับเชิญแบบ Exclusive สุดๆ ค่ะ
ก็สามารถติดตามพวกเราได้นะคะทุกหกโมงหกโมงเย็นถึงสองทุ่มค่ะ
ใช่ค่ะ ทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า Music Station นะคะ หรือว่า เอ เอส Play กด สองศูนย์สอง ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตอนนี้เนี่ยสามารถดูย้อนหลังได้แล้วค่ะ ที่ YouTube Mono ยี่สิบเก้า Music Station ค่ะ
ค่ะ
ยังไงวันนี้เราขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย